สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจอดอยู่หน้าปั๊ม วันนี้จะเอาอาหารมาให้หมากิน เดี๋ยวผมจะตอนนี้จอดอยู่หน้าปั๊มอยู่เดี๋ยวจะขับรถเข้าปั๊มว่า หมาที่เคยเอาอาหารมาให้กินมันจะจำรถผมได้ไหมนะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าปั๊มแล้วดูว่ามันมีหมาอยู่สองตัว เขาเรียกไอ้ขาวกับไอ้ขาวขาวตัวผู้ขาวตัวเมีย เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าปั๊มแล้วจะเอาอาหารให้มันกินนะมาดูว่ามันจะจำรถผมได้ปะมันมีนอนมันนอนอยู่ข้างหน้านู่น มันมีไอ้ขาวอีกตัวหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ ก็ดูมันจะจำรถผมได้ไหม เนี่ยอยู่ในปั๊มปตท. มันมีหมาสองตัวที่จริงมันมี 3-4 ตัวมันมาจากไหนไม่รู้ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันจะจำได้หรือเปล่าอีกคันมันไปไหนแล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนไม่รู้ ปกติขับเข้ามาแล้วมันแน่ ก็ดูมันจำรถได้เนี่ย <laughs> มันจำรถได้เนี่ยมันจำรถได้เนี่ยไอ้ขาวเนี่ยเห็นไหมมองเห็นไหม เนี่ยมันเดินมาละ มันจำรถผมได้ จำได้นะ เดินมาละ มันจำได้ความจำมันดีนะ เนี่ยเดี๋ยวเอาอาหารให้มันก่อน เนี่ยมันเดินมาละ อยู่ตรงไหนละ เนี่ยนอนอยู่แง่งๆเนี่ยไอ้ขาวนอนอยู่แง่งๆเนี่ย มันจำได้นะเนี่ย ไอ้ตัวไปไหน อีกตัวไม่เห็น มันก็กินคนเดียวไป นี่เอาอาหารกระดูกไก่กระดูกไก่ มันมีไอ้นั่นไหมไอ้สองตัวสามตัวนั้นไม่รู้มาจากไหนไม่เคยเห็น แต่ว่าไอ้สีขาวหายไปไหนไม่รู้ตัวขาวๆเหมือนขาวอย่างนี้แหละ มันจำรถได้มันจำรถได้ ทำไมมันไปนอนในน้ำตรงไหนมาเนี่ย หมาเนี่ยแสดงว่าไม่สบายเนี่ยเยี่ยวแตกเนี่ย ดูที่เยี่ยวแตก เยี่ยวแตกมันนอนทับน้ำมา จะนอนเยี่ยวแตกมั้งหมาตัวนี้ ไม่สบายนะเนี่ย เยี่ยวแตก หยดติ๋งๆเลย น่าจะไม่สบาย มันไม่ได้นอนในน้ำนี่หว่านู่น จำรถได้ มามามา เร็ว มามา นี่มาไม่รู้ตัวกี่ตัว เอา นี่นี่นี่เอานี่เอา ไอ้สองตัวนี้ไม่เคยเห็น มันไม่เคยเห็นเรา มึงมัวแต่กลัวมึงก็ไม่ได้กินกินแล้ว ดี สองตัวนี้ไม่เคยเห็นเนี่ย น่าจะเป็นหมาในซอย ขาด้วนด้วย นะ ขาด้วน มันไม่เคยเห็นเรา มันเลยกลัวมันไม่เคยเห็นเลยกลัว อันนี้สมัยก่อนน่ะมันจะกัดผมนะเนี่ย เนี่ยไอ้ขาวเนี่ย มันจะกัดผมเนี่ยมันจะกัดตอนนี้มันจำได้แล้ว มันนอนทับอะไรมา นอนทับน้ำมา มันไม่ได้นอนทับน้ำเนี่ยมันนอนธรรมดาแต่มัน ทำไมเยี่ยวแตก เลือดนี่วะ เลือด แสดงว่า ปิมันเป็นมีปัญหานะเนี่ย อีปิมันมีปัญหาในไอ้ขาวเนี่ย เฮ้ยมันก็ไม่เห็นมีอะไร เป็นเลือดนะเนี่ยเลือดออกจากไอ้ปิมันหรือว่ามันไปโดน จึกจึกมาหรือเปล่า <laughs> ไปโดนจึกจึกมาหรือเปล่า น่าจะใช่แล้วเนี่ยไอ้สองตัวสามตัวนะ หมาสี ตัวผู้สองตัวอยู่โน่นที่ให้กินเกะ มันน่าจะโดนจึกจึกมาหรือเปล่า แล้วมันก็เลย ค้าง โอเคครับแค่นี้นะครับ มันจำได้มันจำได้จำรถได้แล้วมันก็วิ่งออกมาแล้วก็เอาให้มันกิน ไอ้ขาวโน่นมันอยู่ตัวนู้นหน้าเซเว่นนั่น นู่นหน้าเซเว่นตรงถัง มันไม่มามันกลัวตรงนี้นะมันนอนอยู่หน้าเซเว่นนู่น เพิ่งเห็น นะ ผมอดแดกอดรับประทานเลย โอเคครับพี่น้องคลิปนี้แค่นี้แหละครับมันจำได้มันจำได้ว่าผมเอา อาหารมาให้มันกิน บายบายจุงกะ